กล้าขึ้นเปล่า
กล้าขึ้นไหมลูกกล้าขึ้น
หอดูนก
เบาๆด้วยเพราะว่ามีพี่เขานอนอยู่เห็นไหมครับเห็นพี่เขานอนอยู่ไหม
เราก็ดูข้างล่างสิ ข้างล่าง
ไหนบอกกลัวความสูงให้ดูข้างล่าง
อยู่ข้างล่าง <laughs> นี่สูงสุดแล้ว
ถึงแล้วจุดสูงสุด
ลงล่าง
ลง
ลงแล้วเหรอยังเดินไม่สุดเลยไปเดินตรงนู้น
<laughs> ยังเดินไม่ถึงนู่นเลย โอเคครับผมเดินมาตรงนี้แล้วเดี๋ยวเข้าสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ
หนูดึงอันนี้หนูจะมีพลังแล้วแขนนี่ก็จะมีด้วยแขนนี่ก็จะมีด้วยหัวก็จะมีด้วย
อ๋อไม่งอกออกมาเองใช่ไหม
งอกออกมาเอง
<laughs> ตรงนี้ข้ามระวังนะครับจะเป็นเลนจักรยานนะจะมีจักรยานวิ่งมานะครับ
ต้องรอรถไปให้หมดก่อนเราถึงค่อยเข้า
ผม เข้าในส่วนของ
ส่วนใหญ่จะไม่รอรถ
สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์แล้วนะครับผม
บอกให้รถหยุด
ไปเดี๋ยวเราเลี้ยว
เราจะไปหอดูนก
หอดูนกหอดูนก
ถ้าลุงตีอยากต่อสู้มาบอกหนูได้นะ
ฮะ
มีเลือดตรงแขนสองข้างแล้วก็มีเลือด
รู้จักธานอสเปล่า
รุ่นหนูอ่ะมีแต่ความรุนแรง ไปตรงนู้นกันไหม
นู่นเดี๋ยวเราจะไปทางนี้กันลูกไปหอคอยก่อนนะ เลี้ยวซ้ายครับลูก
นี่เราจะ
ลุงตั้มถ่ายหนู
ถ่ายลูก
สวัสดีครับเราก็จะมาแข่งสิ
ไปไหนครับกำลังไปไหน ไปไหนลูก
เราไปหอดูนก
หายดูนก
เดี๋ยวดูนะครับ อย่าเพิ่งปิดกล้องนะครับ
ครับ ตอนนี้เราเข้ามาสวน ภูผาจากภูผาสู่มหานทีนะครับ
ผาสู่มหานที
ไป
ขลอกขลอก
กระลอกกระลอกวะ เนี่ยหนีเขาหนีเราใหญ่เลยนะ
ไม่เป็นไรหรอก เราทาย เราก็
พูดเลย
ไม่ต้นไม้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 
นี่ไง เนี่ยหอดูนกอยู่ข้างหน้านี้นะ
หอดูนกอยู่ข้างหน้า
เห็นไหม มาเราถึงหอดูนกแล้วลูกมา ให้เข้าหรือเปล่าไม่รู้วันนี้
กล้าขึ้นเปล่า
กล้าขึ้นไหมลูกกล้าขึ้น
กล้า
หอดูนก
มันเขาจำกัดความสูงหรือเปล่า
ไม่
อ๋ออันดาสูงเกินสูง150แล้ว อันดาครับรอลุงก่อนครับเบาๆด้วยเพราะว่ามีพี่เขานอนอยู่เห็นไหมครับเห็นพี่เขานอนอยู่ไหม
เย่
<laughs> เก่งไหมลูก
กลัวความสูง
อย่ามองเลยอย่ามองลงไป
อย่ามองพื้นสิลูกมองข้างหน้า ตรงนี้ไม่มีอะไร ตรงนี้ยังไม่สูง ตรงนี้ยังไม่สูงหนูกลัวความสูงเหรอ
กลัว
แล้ว พูดเลยครับเร็ว
เราก็ดูข้างล่างสิ ข้างล่าง
ไหนบอกกลัวความสูงให้ดูข้างล่าง
อยู่ข้างล่าง <laughs> ไปเดินขึ้นไปเก่งมากเลย
ค่อยๆเดิน
ระวังนะคะ
ระวังนะครับ เก่งมากเก่ง มาก
จับเราเอาไว้แน่นๆ
จับเราแน่นๆไม่ต้องมองข้างล่างครับ
ตอนนี้รู้สึก แต่ว่า
เราอยู่ชั้น3แล้วนะเกินครึ่งทางแล้วนะลูกนะ
ว้าว ที่จังเลย
<laughs>
ไม่ก้าวขึ้นลูก
น้องที่เอามานี่
ตะกี้ยังเล่นอยู่เลย
โอ้ย ลงสิ
ลุงไม่กลัวไงลุง จับมือหนู หนูมองข้างล่างมันก็
มีเด็ก เด็กเริ่มกลัวแล้วนะ
กลัวไหม
อย่าไปมองข้างล่างหรอก
เดินมองข้างล่างอย่ามองทางข้างบน
เนี่ยจะถึงแล้วจะถึงแล้วชั้น4แล้วจะชั้น4
แล้วมองขึ้นข้างบนไป อ้าวตะกี้หนูจะ present หนูไม่ได้ present เลยนะเนี่ยลุงตั้งอัด
ลืมบทลืมบท
ลืมบทแล้วเหรอ เสียวแต่ให้มองไกลไป มองไกลหนูจะไม่เสียวหนูจะไม่กลัว
<laughs> บอกให้ถ่ายรูปไม่เอาครับ
นี่เห็นไหม
นี่สูงสุดแล้ว
ถึงแล้วจุดสูงสุด สวยไหม อะไรนะ
ลงล่าง
ลง
ลงแล้วเหรอยังเดินไม่สุดเลยไปเดินตรงนู้น
ยังเดินไม่ถึงนู่นเลย
ไม่เอา
ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้
ไม่ปล่อยให้หนูตกหรอก ลุงไม่ปล่อยให้หนูตกดูดูดู ไปยืนกันพื้นลูก นี่เราขึ้นมาทำอะไรกัน
ตลอดเลยที่หนูกลัวเนี่ย
อ่านตลอดเลยแล้วเดี๋ยวเอาไปบอกว่าเอาไปบอกพี่จูน โอเคโอเคโอเค หายละหายละหายละ เจ็บ
ถึงแล้วถึงแล้ว
อยู่ๆก็ลุงบอกว่าลุงตีช่วยจับมือ ฮะ
ถึงแล้วลูกไม่ต้องกลัวแล้วนะ
ยังกลัวอยู่เลย ไม่มาแล้วหนู
<laughs> ขอบคุณครับ
ไหลไหมเนี่ยถ้า
โอ้ตัวหนักอะลูก
เราจะไหลไหม